โอ้ย ทีนี้ก็แค่ต้องรอหลานๆ มาแล้วสินะ เสกลูกน้องมาอีกแบบ ข้าคือแกรนด์เมจิกคิวแห่งจักรวรรดิเอดีนามอเตอร์ ทีนี้ก็เหลือแค่รอให้หลานๆ มากันแล้ว ให้มันเก็บแรง แต๊ก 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 เดี๋ยวปู่ขอไปยิงเวทใส่มันแป๊บหนึ่ง โอ้ ทำไมมันดาเมจเบาจังวะ หรือเป็นเพราะเลือดมันน้อย ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้ ไปเลย เก็บแรงเยอะๆ โอ้ ทำไมดาเมจมันน้อยจังเลยวะ เอาเลยนะ เก็บแรงไว้งั้นแหละ เดี๋ยวรอหลานลงมาก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย ปิดก่อน หลานๆ เอ้ย เห็นไหมหลานๆ การเล่นโปรเป็นสิ่งไม่ดี แต่ปู่ไม่เล่นโปรนะหลาน อันนั้นมันไม่ใช่โปรนะหลาน มันก็คือสิ่งที่เรียกว่าโปรแกรมอัดคลิปนะหลานเอ้ย มันคือโปรแกรมอัดคลิป อย่าเข้าใจผิดว่ามันเป็นโปรนะ มันคือโปรแกรมอัดคลิป โอ้โห พูดสะโปขนาดนั้น ใครๆ ก็จะไปเชื่อกันหรอก ไปกันเลยหลานๆ เดี๋ยวลุงพาไปเบิ่มเวท เฮ้ย เดี๋ยวปู่พาไปเบิ่มเวท ปู่มาแล้วหลานเอ้ย เบิ่มมา ไรจัส จัดการมาเลยมินเนี่ยน หลานๆ เอ้ย ลองเบิ่มเวทดูสิ โอ้ ไม่นะ นั่นมันเพื่อน อันนั้นมันเพื่อนเก่าลุงนี่นะ ชื่อทิมมี่ วอลการ์ด โอ้ ไม่นะหลาน อย่าโดนมันเหยียบนะหลาน ลุงจะตายแล้ว อย่าเข้าไปใกล้มันหลาน เดี๋ยวลุงแทงให้ เดี๋ยวลุงแทงให้ เดี๋ยวลุงแทงให้นะหลานเอ้ย กลับบ้านไปก่อนหลาน เดี๋ยวลุงแทงให้ โอเคนะหลานๆ เห็นไหมหลานๆ ข้างนอกมันอันตรายมาก กว่าลุงจะผ่านมาจนเป็นแกรนด์เมจิกคิวได้ ลุงต้องผ่านอะไรมามากมายหลายอย่างนะหลาน อันตรายมากเลยโลกภายนอกเนี่ย นี่หลานโชคดีแค่ไหนแล้วที่เกิดมาอยู่ในยุคนี้นะ ยุคสมัยก่อนนะรู้ไหมว่า ไม่มีฐานตั้งกำแพงอะไรแบบนี้นะหลาน เขามีแต่ออกเดินทางตั้งแคมป์กันไป เจอซอมบี้บ้าง เจออาณาจักรต่างๆบ้าง จนได้ผ่านมาจนลุงได้กลายเป็น เอ้ย จนปู่ได้กลายเป็นแกรนด์เมจิกคิวณ ปัจจุบันนี้ ไปลุยกันเถอะหลานๆ เออกระตุกกระตุก โอ้ยกระตุกเกิน ไปกันเลย จัดการไอ้ทิมมี่วอร์การ์ด โอ้ไม่ มันแรงมากเลยล่ะ เรียกลูกน้องมินเนี่ยนออกมา ก่อนที่มันจะได้โจมตีพวกเรา เดี๋ยวปู่แทงให้นะหลาน หลานไปอยู่ข้างหลังเลยหลานๆ เดี๋ยวปู่แทงให้ หลานๆ เอ้ย ปู่รู้สึกว่ามินเนี่ยนของพวกเราจะไม่ไหวเลยนะ โอ้ย ระวังเด้อหลานๆ จะตายนะ ไอ้ทิมมี่วอร์การ์ดมันอึดมากๆ สกิลสายฟ้าพิโรธ และฮิวออล เมื่อกี้คือสกิลของคุณปู่ เอ้ย ถูกแล้วนะหลานเอ้ย มันคือสกิลสายฟ้าซึ่งจะสามารถลดเลือดคู่ต่อสู้ได้มากถึงเท่าไหร่นะ ครึ่งหนึ่งของเลือด และสกิล Heal All จะเป็นการ heal คนทั้งสนาม ซึ่งไม่รวมถึงศัตรู แต่จะ heal แค่พวกของพวกเรา ดีมากหลานเอ้ย ทิมมี่วอร์การ์ดมันตายไปแล้ว จัดการมาเลย ป้อง ทิมมี่ เจนนี่ วิสตี้ อาลูกาตู ซิกาตู สกาปูชิโน่ คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาลูปาตา ตูม เป็นไงล่ะหลานๆ ลุงปู่เก่งไหม กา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 ก